สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เปิดมาก็เห็นข้าวสองสีเฮาเลยพี่น้องเอ้ย สีแดงกับสีเขียว อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่สุกแล้วพี่น้อง ส่วนอันนี้สิเป็นข้าวจ้าว ข้าวจ้าวนี่ยังบ่ทันสุก กำลังออก แบ่งเขตกันคักขนาดพี่น้องนี่ ตัวสุกนี่คือข้าวเหนียวเนาะ ส่วนตัวนี้คือข้าวจ้าว มันก็ออกพี่น้องเอ้ย ข้าวจ้าวนี่สูงขนาดเลย สูงงามเลย จนสิเพียงฮอดคอเขยหล่า งามขนาดเนาะ แต่ว่าฝนบ่ตก โอ้ย มันอยากเหี่ยวๆเลยเนาะ คันฝนตกสิคืออยู่ ตัวนี้สุกแล้ว ตัวนี้ก็ได้ อีก 4-5 มื้อก็สิเกี่ยว ให้มันสุกหลายไฮ่ก่อนเนาะ จั่งเกี่ยวพร้อมกัน
เอาไก่ออกแล้วเหรอ เอาไก่ออกแล้วเหรอ ไก่ที่ขี้ไฟ เอาออกแล้ว ฮะ
อันนี้มันน้ำแห้งแล้วเนาะลุงเนาะ
ครับ เหลือตรงนั้นนิดเดียวนะ
ทางใด
ตรงมุมนั้นนิดเดียว
อื้อหือ ปลาอะไรมันคือออกเนาะ
นี่มันออกทางนี้
ทางใดลุง
นี่ ที่เรามันเล่นเนี่ย
มันน้ำแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย หม่องเลี้ยงปลานี่
มันมุดออกมาแถวนี้ ปลาช่อนตัวหนึ่งที่เป็ดเอาไปกินน่ะ น่ะ ขึ้นมานอนอีกแล้ว เห็นไหมน่ะ นี่มันแห้ง ก็ดูได้ มันจะตายเนี่ย
น้ำแห้งแล้วมันมาหาหม่องมันชุ่มอยู่
เนี่ย นี่ครับ เห็นไหมน่ะ เราจะมันลงคืนไม่ได้เนี่ย เมื่อเช้าแถวเนี่ย ตรงแยงเนี่ยเต็มบุ๊บ
เออ จนแปนเนาะ
ครับ เนี่ย เนี่ยที่มันออกมานอนเนี่ย
มันลบมาทางหม่องมันเปียก
ก็นู่น มันออกไปข้างนอกแยงนู่นน่ะ
ออกข้างนอกแยงบ่
ครับ
เออ น้ำมันแห้งหมดแล้ว
ปลาหมออ่ะ นี่แถวนี้
โอ้ เสียงบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่พี่น้อง ยังเหลือแต่ทางนี้บ่จัก
ดานเมื่อเช้านี่แถวเนี้ยเต็มบุ๊บเลย
เออ
ปลาเนี่ย มีรอยที่มันเล่นเนี่ย
ที่มันสิไปเนาะ มันปืนไป
นี่แล้วก็ตรงเนี้ย มุดขึ้นนี่ ทางนี้มันเข้าขึ้น ขึ้นลง ขึ้นลง
น้ำมัน
แปนหมดอยู่ที่นั่น
ดู หม่องมันคิดว่ามันสิไปได้เด้ มีแต่มันสิแห้งหมดเท่านั้นแหละเนาะ ของแนวมันยามมัน อันนี้เฮ้ย
มันแห้งหมดแล้วนี่
เออ มันแห้งหมดแล้วพี่น้อง
เย็นนี้ก็ไปหมดแล้วนี่
นี่
พรุ่งนี้ก็ได้ถึงตัวปลาแล้ว
โอ้โห มื้ออื่นนี่บ่เหลือน้ำดอก ครับ คันว่าสิเอาไปปล่อยก็คือเอาแต่ตอนนี้
ไม่ ถ้าตอนเย็นไม่เปิดน้ำใส่อีก ก็เปิดน้ำใส่อีกตอนเย็นนะ
สั้นละ
ตอนบ่ายๆค่อยเปิดน้ำใส่อีก
โดย
นี่มันออกมาถึงนี่เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ย ในหลุมเนี่ย ผมจับในหลุมเนี่ยตั้งได้ตั้งหลายตัว ตามหญ้าเนี่ย มันมุดออกมาตรงนี้ไง
เออ มันหนีตายเนาะ
ปลาหมอนี่เนี่ย เห็นไหม นี่รอยเขาขึ้นเนี่ย รูนี่นะ
ผู้ เสียงแซว
ๆ ยิ่งอากาศยิ่งร้อนยิ่ง
ยิ่งมันอยากไป
ใช่ เมื่อเช้าตรงเนี้ยนอนเนี่ยเต็มปุ๊บเลยเดี๋ยวที่นี่ แอ่งเขาที่เขาขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นไม่ได้แล้วมันลงไปคืนที่นี่ แอ่งปลาทั้งหมด
จนเหลื่อมเนาะ
ทั้งหมดเนี่ย อันนี้ข้างๆ
มีแต่เอาไป มีแต่เอาลงหนองพุ้นแหล้วคันสิปล่อย
เอ้า หลุดแล้ว ตามนี่ขึ้นมา มาตามเนี่ย ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่
มื้อแลงก็แห้งคือว่าคันเฮาบ่เปิดใส่ เด้อ เช้าเอื้อยเพิ่นสิเอาเลย
นี่แต่เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเต็มปุ๊บนี่ ขึ้นมาอยู่ข้างๆเนี่ยเต็มปุ๊บเลยเมื่อเช้า
เมื่อวานนี้ก็ปล่อยน้ำใส่
โอ้ย มันทั้งลมทั้งแดด มันสิเฮิงหยัง
เอากินด้วย มา ไปกัน มา นมอ่ะ
โอ้ ของไอ้โตโน่ได้ขนมถุง
มา
ได้ขนมถุง
สวัสดีป้าลุง
ปาด มาแต่เช้าจนเท่าเที่ยง จนเพลน้อยเนาะ
โอ้ รถกระเพาะใหญ่อีกต่างหากพี่น้องเอ้ย
เออ ดูสิ มันจังคุ้มเพิ่นว่า
รถทะเลอีก กับอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไร ตะวัน โอ้ รถของแพงเลย
ของมียี่ห้อเลย
ของยี่ห้อเลย
ปาดโต ไอ้โตโน่
ได้กี่วันนี่ ได้จักมื้อ นมน่ะ
คือว่าแล้วน้องนี่
อ๋อ
น่าจะมื้ออื่นหมด
มื้ออื่นหมด คนละห่อ เช้าห่อหนึ่ง เย็นห่อหนึ่ง เที่ยง โอ้ เที่ยงห่อหนึ่งว่ะ
เออ
มันก็ไม่พอแล้วนี่
คาบละห่อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หก พอดี
คนละสาม
เออ คาบมื้อเดียว
ใช่ วันเดียว พรุ่งนี้เกลี้ยงตับ
หาใครก็บ่ได้กิน
โอ้
ห่อใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เล
รสสาหร่ายด้วย
ตะวันรส บ้านเฮานิยมกินขนาดเลยรสนี่
ตัวเองชอบมานอนเสร็จแล้วก็ ถ้าเปิดอันนี้ไปอีกเนี่ย
สน้อยกับแพะเขาเนาะ ลุงมินเมื่อแหละ
ได้เพิ่งเรียบร้อยแล้ว
ในเพิ่งเลยเหยียบร้อยบ่เฮานึกว่าตัวสิเมื่อนำหัวหน้า นึกว่าสิเมื่อนำลุง
เดี๋ยวเฟืองมาให้น้ำวัวเดี๋ยวก็มาบ้างใช่ว่าไง รถก็คันไม่ใช่
เพิ่นเมื่อไปดูแลควายน้อยเพิ่นเด้ลุง
เออ
อย่ามันถึกแดดอย่ามันถึกหยัง
ยายก็ยังไม่สบายเหมือนเดิมหรอ ไม่เคยเริ่มหายยัง
เพิ่นน่าสิเซาแล้ว แต่ว่ากับเมื่อเบิ่งนี่นะมันแดดโอ้ยมันปล่อยมันบ่ได้ดอกงัวควายน้อยก็ได้
นาคารมลูกยังน้อยอยู่
โดย
เนี่ยจะมุดอีกแล้วนะ
ของโตมื้อใดสิได้เกี่ยวโตโน่ มันเหลืองแล้วข้าวโตน่ะ
เออเรื่องเลย
แต่ละปีได้เท่าใดเฮ็ดนา
ได้80สอบ
ได้80สอบ
80ก็พอกินแล้ว
ได้ก็หลายเติบเนาะลุงเนาะ
80ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
แม่นของเฮานี่ ได้60ปลายเด้อเนาะ
เออ
60ปลายโดยรอบแรกนี่ลุง
รอบแรก60
60ปลาย
เกือบหมดไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันเลย
ครึ่งนึงแล้ว
ก็ตั้งแต่ข้างบนนี่เนาะ
เออ
ยันต้นสะเดา
พี่ตั้งแต่อยู่พี่ มันก็บ่แม่นน้อยๆนาโนนนี่ก็ครึ่งนึงใกล้ครึ่งแล้วนาโนน มันบ่แม่นน้อยเด้ลุงเอ้ยเอออยู่ลุ่มก็ครึ่งแล้วได้ บ่แม่นว่าคันบ่ ครึ่งเนาะครึ่งซะทั้งพอทั้งลุ่มนะมันให้ใหญ่
ใช่
ครึ่งแล้วสองทางนาโนนทางหน้าตัวนั้นนะครึ่งหมดแล้วถือว่าได้น้อยแล้วผมว่า
ยังครึ่ง
เนาะ ได้ 60
ไม่แน่เผื่อที่นี่ยังไม่นั่นหรอก
คันซุมนี้ได้อีก60สมมุติว่าได้อีก60ปลายสำคัญก็สิประมาณ130
นี่น่าจะมากกว่าบ้างเพราะมันยังเขียวอยู่ยังเยอะอยู่นะ
โดย น่าจะว่าจังซั่น
ทำได้มันก็พอทุนทำแค่ที่สองที่มันก็ไม่ค่อยเปลืองนั่นเท่าไหร่
โดย
เปลืองทุนเราเหมือน
แต่ของนาน้องมังกรเลี้ยวไปแต่พี่ก็เริ่มเหลืองแล้วเด้
ไหนมองเห็นแล้วบอก
น่าสิออกพรรษานะสิได้เกี่ยว
ไม่ได้ไป survey ดูเลย
โดยน้องลุง
ไปดูเลย
ลุงเลยบ่ไปเบิ่งเลย
มันมีที่ใส่เบ็ดตรงเบ็ดกบแบบนั้นหรือลุงพุทธใส่หมดแล้ว
บ่เพิ่นบ่ใส่เฮิงเลยเด้ ก็มีอยู่น้ำมีอยู่ได้
บอก
แถวอัน
กำลังเดินข้าวพอดีพอดีใส่เบ็ดได้มันพอดี
โดยคันเนาะแต่ว่าต้องไปเบิ่ง ว่ามันสิมีหม่องหลายบ่เท่านั้นเบ็ดเฮาเด้100กว่าพุ
นั่นแหละ
ไม่ใช่
เด้น่ะ
น่าจะธรรมดา
คืนนี้เฮาก็ไปใส่ได้คืนนี้
คันมันใหญ่เกินไปมันเลยไม่หมาน
เออ
มองเห็นเบ็ดบอก
แม่นมันบ่คือของบ่าวไข่
อันนี้มันต้องหย่อนๆเหมือนถ้าไต่ตามทุ่งนาได้นะมันโล่งเกินไปไงในห้วย
มันแปลนโพดเนาะ
เพราะนั้นมันมองเห็นแต่เชือกไง
เนาะ
มันก็สายนี่มองเห็นทั้งด้ามด้วยมันเลยกลัวมันยาก
เดี๋ยวยังรอลงไปเบิ่งเนาะลุงเนาะ
ครับ
ไปบ่โตโน่
ไป
จักหน่อยจังไป
เบิ่งเขาใช้เบ็ดนะบ่ บ่ใช้เบ็ดนะ
น่ากบน่าจะออกจากป่าได้แล้วมาหาสระน้อยเราหมดนั่นแหละ
เออซาน้อยน้ำเต็มอยู่เลยลุง
นั่นแหละมันก็ออกมาหากินนั่นแหละเพราะมันออกจากป่า
โดย
แล้วก็มาหาตามทุ่งนาเนี่ย นาลึกตรงเนี้ย
กับนาป้าแท็กมันน่าสิมีน้ำอยู่ ผมว่านะ แต่กบนี่บ่ฮู้ บ่เคยไปใส่ ว่ามันมีหรือบ่ อีกน่าสิประมาณวันศุกร์นะ ออกพรรษา วันศุกร์น่าสิได้เกี่ยว วันศุกร์ผมว่า
ออกพรรษาศุกร์บ่
โดย
ศุกร์นี่นะ
แม่น
วันนี้วันอะไรเลย
มื้อนี้วันอาทิตย์
ศุกร์หน้านี่นะ
ศุกร์นี่แหละ ศุกร์สิมานี่
ถึงนี่นะ
โดย ศุกร์สิมานี่
อีก 4-5 วันอีก
โดย อีก 5 วันนี่
5-6 มื้ออีก
5-6 มื้อนี่ ได้ออกกำลังกายอีกแล้ว
ใช่ พักผ่อนก็ได้ไหม ให้โตโน่จัดการเลย
ขอเวลาต่อ
ใช่
โตโน่บอกว่าไม่มีปัญหา กลัวแต่คนขับรถ มีแต่ถอยหน้ากับถอยหลัง คันนาเฮานี่ได้ขุดแล้วโตโน่เอ้ย มันสูง โตเคยมา โตบ่ได้มาดำเด้เนาะ
นะ
ยัง
นาเฮาโตบ่ได้มาดำเด้เนาะ
ไม่ใช่
ยังโตโน่
ดำแต่ตัวนี้เนาะ ดำแต่นาตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้ ทางนู้นโตโน่ยังไม่เคยไปดำ
เพราะว่าพอดีหมอก็ดำเด้ลุง
บอก
หมอก็ดำของหมอ
เนี่ย
ก็เลยบ่ได้มาดำ
จะได้ดำตัวนี้
โดย ได้ดำแถวนี้ ของจูบดำได้ช่วงนั้นเนาะ จูบดำ
สนุกไหมจูบดำ <laughs> สนุกไหม
ลุกอยู่ เดี๋ยวดับน้องดูสิ
ฮะ
ได้ไม้อ่อนคือเก่าบ่ลุง
ไม้อ่อนมันก็งอแล้วนี่
ได้ไปเบ็ดอีกแล้วคันนี้
กำลังเบ็ดหน่อยเดียวนึงนะ กำลังผักแล้ว โอ้
นั่นดิ
สบายดีพี่น้อง
โดย สบายดีลุง
ไอ้แกถอดอายุเถียงเราสักลำหนึ่งนะ
โอ้
อยู่เถียงมัน จักมันมีหรือบ่
ตายมันเบาเนี่ย
เออ คันมันตายแล้วมันเบาเนาะ
ดูอันนี้ ผมว่าได้ไปเบ็ด
เด้ ตัวนั้นมันใหญ่บ่ซะลุง มันใหญ่โพดบ่นะ
ตัวนั้นบ่
เออ
คันให้ก็เอาแล้ว
ไม้อัน
มันอ่อนนะ มันเป็น
มันสั่นเนาะ มันสั่นนกเล็กนกเล็กอยู่ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี